นะคนเทเรกนี่เขาฟาวจริงเนาะเขาฟาวมายัดเพื่ออะไรเพื่อที่จะส่งคนรักของเขานี้ให้เสียชีวิตจบท้ายโดยกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มังกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดาคอลันญันนะห์นบีว่าคนที่ สิ้นสุดคำพูดของเขาโดยกะลิมะฮ์นี้ จะจะได้เข้าสวรรค์
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถถ่ายทอดสดเป็นรถไลฟ์สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง
แต่ด้านนี้พี่น้องคนที่เราไปเยี่ยมเนี่ย มีอาลามัตมีเครื่องหมายว่า ใกล้จะเสียชีวิต อ่านี่ และคดีนี้ก็คือเป็นการเยี่ยมโดยทั่วไปปกติเนาะนะคนป่วยทั่วไปปกติ แต่ด้านนี้นี่พี่น้องมีอาลามัตมีเครื่องหมายว่า คนนี้นี่ถ้าภาษาคนแก่ว่าตามอาดัดเลวพี่น้องคือต้องไปนาเลยเลยเนาะนะพอเล่เลวนี่ให้ใจเข้าให้ใจออกนี่ก็มัน อ่าซาซาว่าไม่เท่าใดเลย อ่ามีเครื่องหมายว่า อ่าป่วยนักเลยนะ ดังนั้นให้เราไปนี่เวลาเราไปเยี่ยมนี่พี่น้องสิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติก็คือ หนึ่ง สุนัตให้เราสอนกะลิมอชะฮาดะห์ให้เราสอนกะลิมอ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กรอกเข้าไปที่ข้างหูพี่น้อง นะนี่บางคนไม่ใช่ว่าพี่น้องเด็กๆบางที่เขาไม่รู้เลยนะ อ่านั่งอยู่ปลายตีนนะนี่มาเกมันกูไปไหวเศร้านะส้นมูจับให้ โต มาเกยิงมังตา นะนี่เศร้านั่งอยู่ปลายตีนนี่แหละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องกูไปที่ปลายตีนนี่ก็ฮะ เพราะนั้นคนที่กลายเสียชีวิตพี่น้องอย่าลืมว่าชัยฏอนนี่อิบลิสชัยฏอนสร้างความวุ่นวายให้กับเขานี่มากมายหลากหลายประการที่พยายามชิง ชิงตัวพี่น้อง เพื่อที่จะให้เราตกมุรตัดตกศาสนาในขณะนั้น ถึงเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าไปที่ข้างหูของมายัดเนาะ มายัดว่าคนที่ใกล้ตาย นะเลยก็สอนกะลิโมหายมัน เนาะ อย่าไปว่าเลย เออมามุจับมั่งแต่ไปคู่ปะนั้น ไม่ต้องไม่ต้องเรียกเชื่อเลยพี่น้องไม่ต้องเลยเลยเราไปถึงข้างหูกะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อ่า อย่าเบิ้นพี่น้องอย่าเบิ้นฟังเลขก่อนมันหัวอยู่ไม่ปากอ่าถ้าว่าขยับนอกล่าวคำนี้แล้วผู้ป่วยกล่าวคำนี้แล้วหาเราขยุด พอหยุดปั๊บนี่เราฟ้าวลาวเลย ฟาวเล่อาการ ฟาวเล่ว่าแต่เดี๋ยวนี้ มาของเรานี้คนป่วยนี้ เล้งอะไรมังหลาวไม่ เนาะ ถ้าเล้งไอ้อื่นลาวก็เรา ซ้อนอื่นลาว อ่าพอซ้อนเสร็จเขา กล่าวกะลิโมนั่นแล้ว อ่าหันถือว่าได้การแล้ว อ่าเนี่ยก็ต้องฟาวเล่ อ่าเนี่ยที่เขาว่าฟาวฟาวนั่นนะ หลังๆนี่ผมเห็นนี่พี่น้องจะนานานาสาวสลดใจเหมือนกันในสังคมปัจจุบัน นะคนเทเรกนี่เขาฟาวจริงเนาะเขาฟาวมายัดเพื่ออะไรเพื่อที่จะส่งคนรักของเขานี้ให้เสียชีวิตจบท้ายโดยกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มังกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดาคอลันญันนะห์นบีว่าคนที่ สิ้นสุดคำพูดของเขาโดยกะลิมะนี้ จะจะได้เข้าสวรรค์ นะส่วนหนึ่งตับของอุลามะตัฟซีรว่าไอ้บิไกริฮิซาบโดยไม่ต้องสอบสวน บางส่วนของอุลามะตัฟซีรว่าไอ้มาอันฟาอีซิน ได้เข้าสวรรค์พร้อมกับพวกที่ประสบความสำเร็จนะอัมบิยาชูฮาดาเอาลียาอิลละ อันนั้นก็ฟาว แต่ถ้าประมาณเด็กรุ่นใหม่พี่น้องเราใจไปฟาวนะมันฟาวจริงแล้วเลยมาเกนนมามามาโนมันได้โทรศัพท์นั่งรูดอยู่ใต้เตียงไปเนาะรูด อ่าโนมาเกซ่าว่ามันทำท่าอีโทนน้อยๆแล้วนะตานี้บางทีลูกหลานเราไม่รู้ที่พี่น้องนะนั่งรูดโทรศัพท์อยู่เลย จนกระทั่งว่า มันหดหายมันหายไปจาก อ่าความเข้าใจที่ถูกตรงที่แท้จริงตามหลักการ สาเหตุที่เขาฟาวไม่ไปไหนพี่น้อง หนึ่งวันหนึ่งคืนสองวันสองคืนสามวันสามคืนก็แล้วแต่เนาะ เพราะพยายามส่งคนรักของเขาเนี่ยให้สมบูรณ์ที่สุด อ่า เอาหน้ามูจับไปเลยพี่น้องทำปรือเลยล่ะ อ่าก็พยายามอ่านสุเราะห์ ยาซีนนะให้กับคนตาย ให้กับคนที่กำลังที่จะเสียชีวิต นะเพราะถ้าหากว่าเราอ่านสุเราะห์ยาซีนนี้ อ่าเนาะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิกรออูยาซีนอะลาเมาตากุม นะให้ท่านทั้งหลายจงอ่านสุเราะห์ยาซีนให้แก่ บรรดาบุคคลที่ใกล้เสียชีวิตจากพวกท่าน ยาซีนนี้อ่านได้ทั้งหมดพี่น้อง นะนะไม่ว่าจะเป็น ฮายัดไรก็แล้วแต่เลยเนาะในฮะดีษบางตอนระบุว่ายาซีนลิมากุริอัตละ สุเราะห์ยาซีนนี่พี่น้องเรามีฮายัดธุระอะไร เราสามารถที่จะอ่านได้ทุกๆประการโดยฮายัดนั้นๆให้เราขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเหตุนี้พี่น้องจะสังเกตได้ว่านะ ไปคัดเลือกทหารเราอ่านยาซีนขึ้นบ้านไหมหาเราอ่านยาซีนได้รถไหมนะทำโนรีเราอ่านยาซีนเพราะฉะนั้นในสุเราะห์ยาซีนนี้พี่น้องสามารถที่จะ ได้ทั้งหมดทั้งมวลทุกประการนะนี่ เหมือนในตอนหนึ่งหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อามังกอรออายาซีนกูฟีรอละหู คนที่อ่านสุเราะห์ยาซีนนี้พี่น้อง ผู้ที่อ่านนี้อัลลอฮฺตะอาลาก็โปรดบาปให้ วะมังกอรออาฮาวะฮุวะจาอิอุนชูบิอาและใครก็ตามที่อ่านสุเราะห์ยาซีนในสภาพที่ว่า อดอยากนี้ชูบิอาอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ได้รับความอิ่ม วะมังกอรออาฮาวะฮุวะดอลุนฮูดียาใครอ่านสุเราะห์ยาซีนในขณะที่ลงทางลงเรือลงอะไรก็แล้วแต่พี่น้องอัลลอฮ์ก็ให้ทางนำ นะ วะมังกอรออาฮาวะละฮูดอลละตุนวะจาดาฮา ใครที่อ่านสุเราะห์ยาซีนโดยเจตนารมณ์ของเขาเนียดข้อต่ออัลลอฮ์ขณะเดียวกัน มีสิ่งของต่างๆได้สูญหายนะรถสูญวัวสูญไอ้นั่นสูญไอ้นี่สูญหายพี่น้อง เราเนียดให้ดีเนียดให้งามนะอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำให้เราได้รับคืนในสิ่งดังกล่าวนั้น นะ วะมังกอรออาฮาอินดัมรออาเตลอาซุรออะลัยฮาวะลาดุฮายุสซิรออะลัยฮา นะและใครก็ตามอ่านสุเราะห์ยาซีนพี่น้องไกลๆกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่เกิดลูกอย่าง เนี่ยเกิดลูกนั่นเนาะ เกิดอย่างบางที่กลัวทุกพานั้นทุกตัดนี่หมดโลกยังอยู่ข้างหนึ่งสองข้างสีกหนึ่งพันนันพันโนพันนี่กังวลใจเนาะ อ่านสุเราะห์ยาซีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ให้ความง่ายได้ นะนี่ และว่ามังกอรออาฮาอินดามัยยิเตนฮุวีนาอะลัยฮีเคยอ่านสุเราะห์ยาซีนไกลๆกับ มายัดนะคนที่เสียชีวิตหรือไกลที่จะเสียชีวิต อัลลอฮ์จะให้ความหายได้แก่เขา เพราะฉะนั้นคุณค่าของสุเราะห์ยาซีนมากมายพี่น้องอันหนึ่งที่เราจะต้องอ่านขณะที่ คนคนนั้นไกลจะเสียชีวิต และอีกสุเราะห์หนึ่งเลยที่คาดเสียไม่ได้พี่น้องก็คือสุเราะห์ อะไรอัรเราะดู นะนี่พี่น้องไปเปิดเล่ในสารบัญของอัลกุรอานนั่นเนาะ นะเปิดในสุเราะห์อัรเราะดูเนี่ย นะซึ่งในสุเราะห์อัรเราะดูนี้ อ่านะลิอันนะฮาตุซะฮิลูคุรูญัรรุฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้คนป่วยคนนี้พี่น้อง คนเจ็บกายได้ป่วยคนนี้ รูห์วิญญาณออกจากร่างโดยความง่ายดาย บางคนนะเห็นดูพี่น้องนะตอนที่ว่ารูห์วิญญาณออกจากร่างนี่มีหลากหลายสภาพหลากหลายเหตุการณ์สุดแสนที่จะทรมาน แต่ด้วยสองสุเราะห์นี้ที่เราอ่านไปอ่านมาอ่านสุเราะห์ยาซีนจบเราก็อ่านลาวอ่านสุเราะห์อัลรอดูจบเราก็อ่านลาว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้รูห์วิญญาณออกจากร่างกายอย่างง่ายได้ อ่าที่เขาว่าไปง่ายตายง่ายนั้นพี่น้อง เนาะยังไม่ตายที่พี่น้องนะนี่กำลังอยู่นะ กำลังจะราอยู่กับคนที่ใกล้เสียชีวิต และอีกอย่างหนึ่งเลยพี่น้องก็คือน้ำเวลาโยน เขาโยนอยู่แล้วเนาะนะนะเขาก็โยนน้ำอยู่ นะ อีแล้วก็โยนน้ำใส่ลาวพี่น้องนะนี่ถ้าโบรุนหลังมันทำโบเราเราละเออหมอนะเออมาเกเลยเห็นก็โยนน้ำกันพันพือลาวที่ก็โยนน้ำ สาเหตุหรือฮิกมะห์ที่ให้โยนน้ำให้กับคนใกล้ตายนี่พี่น้อง นะถ้าเราไม่บอกแต่เดี๋ยวพอตายเป็นบัญญัติแล้วนะนอนอยู่ตายแล้วแต่เดี๋ยวลูกหลานเราเอาน้ำมาโยนลาวนะตายแล้วไม่ตรงเลย ตอนที่ให้ใจก่อนเสียชีวิตเนี่ย ช่วงนั้นเหมือนที่เราเข้าใจนั่นเลยพี่น้องอิบลิสชัยฏอนพยายามที่จะ นำน้ำต่างๆมาลอกโลให้ผู้ป่วยดังกล่าวนี้ เนาะ อ่าให้ทำการอิสบัตยอมรับว่าเขาเป็นพระเจ้า เพราะตอนที่ใกล้เสียชีวิตความกระหายน้ำของผู้ป่วยนั้น มากขนาดนักจนกระทั่งเอาน้ำทางโลกดุนยาทั้งหมดมาให้กิน ก็ไม่สามารถที่จะดับกระหายความอยากน้ำได้ นะเป็นช่วงวัวเหลียววัวโตเทอิบะเล พยายามที่จะนำน้ำมาโลกโลกับผู้ป่วย โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าหากท่านกล่าวยอมรับว่าฉันเป็นพระเจ้านี่อิบะเลว่าแน่นอนฉันจะให้น้ำดื่มแก่ท่าน เพราะเหตุนั้นเองพี่น้องเราเข้าเฝ้าโยนน้ำให้ ซึ่งมันมีอยู่สองหุกกลมด้วยกันพี่น้องหนึ่งก็คือวาญิบ เพราะฉะนั้นวาญิบเลยจะต้องโยนน้ำให้กับผู้ป่วยถ้าหากว่าเราเห็น เห็นอะไรอาลามัดเครื่องไม้ว่าผู้ป่วยกระหายน้ำอย่างแรง เช่นอาจจะขยับโลก กระเดือกเป็นต้นนะอันนี้วาญิบเรานั่งเฝ้าอยู่เคเคพี่น้องจะต้องโยนน้ำให้ แต่ถ้าไม่มีเครื่องไม้ใดๆที่บ่งบอกว่าผู้ป่วยกระหายน้ำนี้ ไอ้นี่สุนัตให้เราโยนให้ นะนะ ก็โยนกับอะไรนะพี่น้องห้างพลูนะใบพลูอ่าเนี่ยคนเทเรก นะเด็กว่าเอ๊ะพลูกับมดเลยมาลดดูดได้ไหมล่ะไอ้ไรก็ได้เลยเนาะแต่ว่าโยนลงไปด้วยความนิ่มนวลนะนั่นคือสาเหตุ เอาที่นั่นทัดมาพี่น้อง เอ๊ะน่าวางจีตายนะไม่โดดตัวใดพี่น้องว่าเดี๋ยวท้ายามน้ำมายัดเลยเขตถึงเลยพี่น้องเขตถึงเลยอ่านี่ตายเลย อ่าพอว่าหลังจากนั้นพี่น้องเรายอดน้ำยอดอะไรต่างๆเราฟาวอยู่ตลอดดีบเซ่เลยนี่แหละพี่น้องทิ้งไม่ได้เลย อ่าทิ้งไม่ได้เลยแต่ว่าช่วงนี้นั้น ถ้าว่าเราไม่เข้าใจให้ลึกซึ้งนั้นพี่น้องก็คือเด็กรุ่นหลังจะมองว่า โอ้ก็คือมานอนฟาวธรรมดาดอกเลยเนาะ จริงๆเลยมาเนี่ยฟาวเพื่อต้องการช่วยเหลือส่งมาเราส่งปลาเราส่งคนรักของเรา นะให้ปลอดภัยจากการหลอกลวงตีปูของอิบลิสชัยฏอนจริงๆอย่างสมบูรณ์ที่เรามีความสามารถที่จะกระทำได้ อ่านี่ แต่ทั้งหมดนี้ตีนอนเจ็บนี้พี่น้องถามว่าตั้งผู้ป่วยเนี่ยตั้งให้นอนไปทางไหน ตอนที่เราใส่รถลบมาจากโรงพยาบาลพี่น้องพามาบ้านเนี่ย หายใจมาบมาบอยู่เหลือนั่นเนาะ นั่นระเบียบการตั้งผู้ป่วยนี่คือให้หันศีรษะหันหัวนี่ไปทาง ขวามือ อันนี้ติดตกไหมพี่น้องติดตกนี่นะอันนี้ติดตกอันนี้ทางขวามือหันหน้าไปทางกิบลัตหันหัวมาสีกนี่ โดยการนอนตะแคงตะแคงขวา ตะแคงขวา นะ บางคนอี้นอนไม่ได้ตะแคงขวามันมีแผลกดทับมันเจ็บในดก ถ้านอนไม่ได้พี่น้องหลังจากนั้นนอน ตะแคงซ้าย นะหันหัวลบมาสีกนี้ นะหันหน้าไปทางกิบลัต อีตั้งไม่ได้ล่ะพอตั้งแข้งซ้ายมันคว่ำไปข้างหน้าตั้งนี่มันพลิกลบไปข้างนู้นเนาะหรือมันเจ็บมันรู้สึกอยู่มันเล่งได้อยู่ นอนไม่ได้ หลังจากนั้นคอย ยืดตีนไปทางกิบลัตอ่าทิศตกแล้วหัวไปทางทิศออกหน้าโรงม้วนเล็กน้อยเพื่อให้ศีรษะมันสูงขึ้น พี่น้องคงจะเห็นภาพแน่นอนนะคงจะเห็นภาพ ก็คือนอนท่าเดียวกับท่าที่เสียชีวิตแล้วนั้น อ่านั่นแหละพอเสียชีวิตแล้วก็นอนท่านี้แหละพี่น้องคืออ่าหัวนี่ก็คือ อ่าไปทางทิศตะวันออกนะตีนยืดไปทางทิศตะวันตกนะแล้วก็โรงศีรษะโรงม้วนนั่นเนาะนะให้สูงเล็กน้อยเพื่อให้นาของมายัดนี้ปันไปทางกิบลัตอ่าหรือไม่เป็นมายัดที่กลายเสียชีวิตเพื่อให้ใบหน้าของเขาปันไปทางกิบลัต นะนี่คือระเบียบวิธีการ ตรงนี้เราต้องเข้าใจเลยพี่น้องนะรถโนรถโรงพยาบาลมาส่งถึงหน้าบ้านเลย อ่าเรื่องบางที่โทรกริ้งมาอ่าน้องเออพี่เออเดี๋ยวดับบ้านตั้งวัตานิชันพามาลบมาเลยจากโรงพยาบาลพาปาลบมาจากโรงพยาบาลเลย อ่าหมอว่าไม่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 ตอบสนองเลยอ่าไปใช้เป่งสายตาเลยพี่น้องไม่ตอบสนองเลยก็คือจะต้องหมดไปหน้าเลยดับบ้านกันเลย พอก็สั่งพันนั้นพี่น้องเราคนฟ้าวอยู่ที่บ้านนี้ตรงเข้าใจแล้วอ่านี่จะเอาผู้ป่วยคนไข้มานี่จะวางตรงในลักษณะพันธุ์อ่านี่ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจพี่น้องก็สั่งกันดับบางก็กวาดอยู่ที่หน้าเนี่ยเนาะ ได้หมายกวาดดำนึงกับที่โกยะก็กวาดอยู่ตรงนั้นเลยพี่น้อง โดยที่เราไม่ได้เล่สถานที่ในเรื่องการดับโนในการว่างการตั้งผู้ป่วย
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิก ฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน